เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญปีกาญจนาภิเษก เขาบอกว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญถึง สามพัน บาทเลยทีเดียว ไปดูกันสวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม ยินดีต้อนรับทุกท่าน พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสะสม ปีกาญจนาภิเษก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเหรียญเล็กๆนะคะ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ ว่ากันว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญ มีช่องดังรับซื้อถึง สามพัน บาทจริงหรือไม่นะคะ เรามาดูกันนะคะ เหรียญนี้มีความสวยงามด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ เป็นเหรียญที่เล็กๆแล้วก็ หายากณปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆจ๋า วงขอบเหรียญก็จะเป็นเฟืองนะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น กลางเหรียญก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของ ศิริราชสมบัติครบห้าสิบนะคะ ภายในขอบเหรียญด้านบนก็จะมีข้อความว่าฉลองศิริราชสมบัติ มีข้อความว่า เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประเทศไทย แล้วก็เบื้องบนนะคะ ก็จะมีข้อความว่ากาญจนาภิเษก นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีว่าคำว่า ห้าสิบ บาท วันครบ รอบวาระ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วันที่ประกาศใช้ก็วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน เหรียญ ถือว่าไม่มากและไม่น้อยนะคะ เทียบกับประชากรไทยของเรานะคะ ถือว่าน้อยเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญที่ติดอันดับแล้วก็มีความสวยงามมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญเล็กๆนะคะ แต่ก็ น่าสะสมมากๆเลย เพื่อนๆจ๋า ช่องดังเขารับซื้อพี่จอยศึกษามานะคะ เขาบอกว่า สามพัน บาท พี่จอยก็กระหยิ่มยิ้มย่อง แต่ว่ามา ดูแล้วก็มาดูรายละเอียดนะคะ ไม่ใช่ นะคะ ที่พี่จอยถืออยู่นี้ขายไม่ได้นะคะ สามพัน บาท อยู่ที่ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้า สามพัน บาทก็อยู่ที่เขาบอกว่าต้องเป็นพระเศียรกลับนะคะ เหรียญปีกาญจนาภิเษกจะ ผลิตออกมาเป็นพระเศียรตรงนะคะ พระเศียรตรงคือเป็นเหรียญปกติธรรมดานะคะ ไม่มี พิเศษอะไรนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าเป็นพระเศียรกลับ เมื่อนั้นคือมีราคาจาก ห้าสิบ สตางค์ก็มีราคาถึง สามพัน บาท ช่องดัง เขารับซื้อกันนะคะ ที่พี่จอยถืออยู่นี้เป็นพระเศียร ตรงไม่มีราคามากมายนะคะ ก็มีการซื้อขายกันก็อยู่ที่ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็เลยมาบอกเล่าให้เพื่อนๆอาจจะพบเจอถ้าไปเจอพระเศียรกลับ ขายได้นะคะ สามพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ เขาปรับราคาขึ้นมาขนาดนี้เลยนะคะ หากใครโชคดีอาจจะพบเจอก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ ก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆนะคะ เผื่อโชคดีพบเจอ เหรียญปีกาญจนาภิเษกไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ไม่ว่าจะหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท ถ้าเป็นปีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่พระเศียรกลับ เมื่อนั้นมีราคาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า